บันทึกการเยี่ยมลูกค้า นะส่งรายงานให้เรา นะจะเป็นรายงานประจำวันหรือรายงานประจำสัปดาห์ก็แล้วแต่นะว่าเป็นไปตามนั้นไหมนะหรือพนักงานฝ่ายการผลิต นะเช่นเดียวกันนะว่าวันนี้เนี่ยต้องมีการผลิตสินค้าไปกี่หน่วยต้องเสียหายไม่เกินกี่หน่วยนะก็มีการบันทึกรายงานผลการปฏิบัติงานถูกไหมฮะแม้กระทั่งรปภนะบริษัทยามเนี่ยรปภก็ต้องมีนะครับบันทึกนะประจำวัน ช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงเย็นก่อนก่อนออกเวรนะเหตุการณ์ปกติดีหรืออะไรแล้วแต่นะหรือมีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะมีการควบคุมระหว่างการปฏิบัติงาน นะครับอันที่สาม อันที่สามนะครับ การควบคุมภายหลัง ภายหลังนะครับ หรือนะครับภาษา นิดหนึ่งครับ หรือเรียกว่าการควบคุม ข้อมูลย้อนกลับ สำคัญนะฮะ การควบคุมข้อมูลย้อนกลับนั่นหมายความว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วฮะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเกิดเกิดความแตกต่างไปแล้ว เห็นได้ชัดใช่ไหมนะจ๊ะใกล้ตัวเราใช่ไหม ที่ที่มาเร็วๆนี้ใช่ไหม พออะไรมันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย เห็นไหม เราต้องมีข้อมูลย้อนกลับ เราเรียกว่า feedback control นะครับ feedback control อ่ะ feedback control นั่นหมายความว่ามีข้อมูลป้อนข้อมูลย้อนกลับไป ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเราวัดผลผลิตแล้ววัดผลแล้วเนี่ยมันไม่ดี มันควรไปใช้ระบบเดิม นะไม่ควรใช้ระบบใหม่เป็นต้นนะเป็นข้อมูลย้อนกลับ นี่คือการควบคุม การควบคุมเพื่อการจัดการถ้านักศึกษาไม่ส่งข้อมูลย้อนกลับป้อนไป นะผู้ที่ส่งส่งข้อมูลนำเข้านะอินพุตมาเขาก็ไม่ไม่รับทราบถูกไหมครับว่าเอ๊ะมันเหมาะสมไหมกับการปฏิบัติงานนะมันมีปัญหาไหม ถูกไหมมันยุ่งยากเกิดขึ้นไหมอันนี้เป็นการควบคุม ภายหลังที่เกิดนะฮะหรือการควบคุมควบคุมข้อมูลย้อนกลับ ทางนี้นั้นมันนำไปสู่อะไรครับการควบคุมเพื่อการจัดการเพราะการควบคุมเพื่อการจัดการนั้นเนี่ยข้อมูลย้อนกลับวิ่งไปหาผู้บริหารผู้บริหารก็ทบทวนถูกไหมครับ จะยืนยันตามเดิมดีไหมหรือจะ เปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือจะปรับปรุงอย่างไรอันนี้คือกระบวนการของการควบคุม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเป้าหมายของเราคืออะไรครับ เกิดสำเร็จผลทางการเรียนเรียนอย่างมีความสุขสนุกสนานไม่เครียดนะอย่างนี้เป็นต้นนะก็มีข้อมูลป้อนกลับแม่อาจารย์จะถามนักศึกษาอยู่เรื่อยว่า เป็นไงได้ยินเสียงอาจารย์ชัดไหมนะครับ ไม่เครียดนะอะไรเงี้ย หลายๆอย่างใช่ไหมก็จะมีข้อมูลย้อนกลับมาเพราะมันส่วนหนึ่งของเรื่องของการเป็นการควบคุมเพื่อการจัดการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นในเรื่องของข้อมูลย้อนกลับนะฮะโอเคละ แต่นี้มา อีกประเภทหนึ่งนะบทนี้ก็จะมีสาม สาม สามนะครับ อยู่ประเภทหนึ่งนะครับ อันนี้เราพูดถึงเรื่อง วิธีการแล้วเห็นไหมรูปแบบแบบในสามวิธีใช่ไหมก่อนระหว่างปฏิบัติการและข้อมูลย้อนกลับแล้วเราพูดถึงภาพรวมก็มีสามอย่างกลไกทางการตลาดใช่ไหมครับการควบคุมทางด้านการบริหารการจัดการองค์การและการควบคุมพฤติกรรม แต่อันนี้ อาจารย์จะพูดถึงแนวทางนะครับ แนวทางในการออกแบบ การควบคุม เดี๋ยวสายถามว่าทำไมเยอะจัง ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะ ทำความเข้าใจมันก็จะไม่ยากไม่ยากนะครับการควบคุมทำไมเยอะจังนะเอาไม่เยอะจริงๆไม่เยอะเพราะว่าการควบคุมเพื่อการจัดการนั้นเป็นไปเพื่ออะไรครับเพื่อปรับปรุงแก้ไข ให้มันบรรลุเป้าหมายนะฮะอันนี้คือคือฟังแล้วมันจะดูซอฟต์ๆหน่อยไม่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 น่ากลัวนะครับเพื่อปรับปรุงแก้ไขพัฒนานะคือการควบคุมเพื่อการจัดการนะครับอ่ะแนวทางในการออกแบบ ระบบควบคุมนะฮะหรือการควบคุมเนี่ยนะครับมีสามวิธีนะครับอันสุดท้ายแล้วอันนี้สาระสำคัญในบทบทเรียนบทที่สี่นะครับ อันที่หนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าแนวทาง อาจารย์มาสรุปให้สุดท้ายเพื่อจะเชื่อมโยงไอ้ เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดไปสามแรกกับสามที่สองนั่นเหรอฮะ แนวทางนะครับ ด้าน Market Control อ่ะ แนวทางด้าน Market Control นั้นเนี่ย เราต้องกำหนดในเรื่องของแนวทางด้านการตลาดเพื่อนะครับเพื่อสาเหตุนะครับเพื่อนำไปสู่อะไรครับ มันเชื่อมโยงกันนะครับในบทเรียนสามกับบทเรียนสี่เพื่อนำไปสู่การกำหนด มาตรฐาน ที่จะนำมาใช้ เอาอย่างง่ายๆอย่างง่ายๆเลยนะครับนักศึกษา เรื่องใกล้ๆตัว เรื่องใกล้ตัว ถ้านักศึกษาเป็นลูกจ้างอะทำงานกินเงินเดือนในในบริษัท หรือเป็นผู้บริหาร ที่จะพิจารณาเงินเดือนให้พนักงาน นะฮะ แนวทางด้าน Market Control มันจะนำไปสู่อะไรครับการกำหนดมาตรฐานเงินเดือนเห็นไหมฮะ เช่นจบปริญญาตรีสาขาการจัดการทั่วไป เงินเดือนเริ่มต้นสมมติว่าหมื่นสองนะเป็นไปตามตลาดถ้าเราทำในอุตสาหกรรมนั้นหรือถ้าเกิดไปอยู่ในอุตสาหกรรมที่มันขาดแคลนหายากเช่นอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอุตสาหกรรมโพลิเมอร์ จบปริญญาตรีอาจจะอะไรครับเงินเดือนหมื่นห้า นะอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆให้เห็นว่าการที่เราใช้แนวทางด้าน Market Control ทางด้านกลไกตลาดนั้นสามารถนำมากำหนดมาตรฐานได้หลายๆรูปแบบ แต่ที่ใกล้ตัวที่จะยกตัวอย่างให้คือมาตรฐานเงินเดือนนะบางทีเราบอกว่าเราจบปริญญาตรีนะหรือว่าจบปริญญาโทใช่ไหม สาขานี้ทำไมเราทำงานบริษัทนี้ได้เงินเท่านี้ทำไมเพื่อนเราไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งอยู่ปตทอยู่การบินไทยทำไมเขาได้เงินเดือนสูงกว่าเรานะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าอุตสาหกรรมของเราธุรกิจของเรานั้นอยู่ในตลาดใด เป็นตลาดทำเงินไหมตลาดทำกำไรไหมหรืออะไรแล้วแต่ถูกต้องไหมครับอันนี้คือเป็นแนวทางให้ให้เราเห็นว่า มันนำไปสู่การกำหนดมาตรฐานอย่างง่ายนะครับ อันที่หนึ่งคือ market control อันที่สองนะครับ อันที่สองคือแนวทาง นะครับ เน้นนะครับด้าน อำนาจหน้าที่ หรือที่เราเรียกว่า bureaucratic นะครับ คำว่า bureaucratic นี้มันคือเหมือนกับการบังคับบัญชา โดยทั่วไปเราใช้กับหน่วยงานราชการเนี่ยฮะมีมีโครงสร้างองค์กรแบบ bureaucratic เป็นเป็นลำดับขั้นมีหัวหน้ามีลูกน้องนะครับเป็นขั้นๆนะแนวทางที่ในอำนาจหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นอันที่อาจารย์สรุปอันสามอันสามสามสุดท้ายนี้นะครับคือแนวทางในการออกแบบระบบการควบคุมเนี่ยมันก็จะประมวลไอ้สามแรกที่อาจารย์พูดมาเนี่ยมาสู่อันนี้ให้นะฮะ แนวทางด้านเน้นอำนาจหน้าที่หรือเรียกว่า bureaucratic นะครับก็เกี่ยวข้องอะไรครับ เกี่ยวข้องกับกฎระเบียบ นะครับ นโยบายนะครับ วิธีการ วิธีการทำงาน นะครับ เครื่องมือต่างๆนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น แนวทางการออกแบบแนวทางการออกแบบระบบการควบคุมที่ นะครับพิจารณาเรื่องแนวทางอำนาจหน้าที่นั้นเนี่ยจะเป็นไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎระเบียบเกี่ยวข้องกับนโยบายนะเกี่ยวข้องกับวิธีการทำงานหรือว่าเครื่องมือเครื่องใช้ที่นำมาใช้เช่นเครื่องมือทางด้านการจัดการคำว่าเครื่องมือที่นี้ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ไม่ใช่โต๊ะไม่ใช่อะไรนะฮะเป็นเครื่องมือทางด้านการจัดการเช่น เราจะใช้เครื่องมือการจัดการประเภทแบบมอบอำนาจเบ็ดเสร็จนี้เป็นต้น มอบอำนาจไปเลยให้กับให้กับลูกน้องเราไปตัดสินใจได้เลยนะครับเซ็นอนุมัติได้เลยอย่างนี้เป็นต้นนะหรือเครื่องมือการจัดการตัวอื่นๆเยอะแยะมากมายนะฮะเช่นการควบคุมทางด้านคุณภาพนะเป็นเครื่องมือทางด้านคุณภาพ นะฮะที่เรียกว่า total quality อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย การที่เราเน้นแนวทางด้านอำนาจหน้าที่นี้เป็นไปเพื่ออะไรครับเป้าประสงค์เพื่อ จะควบคุมพฤติกรรมนะเป็นไปเพื่อ เป็นไปเพื่อ ควบคุม พฤติกรรมของพนักงานนะครับ นะครับ ควบคุมพฤติกรรมของพนักงานให้อยู่ในองค์กรอย่างมีความสุข นะไม่มีความขัดแย้งนะครับมีความร่วมมือกันนะร่วมมือร่วมใจกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อให้การปฏิบัติงาน